มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศร
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสี งสำแดงให้เห็นเป็นคำจา
มีอะไรเท่าไรในโลกน
เกิดแก่เจ็บตายสังวันเวียนจนเห็นความเป็นไป
ี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติ
ดัง วันแตกสลายดับสิ้นไปในนิคม
ต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี
จากเจ้าชายสิทธัตถะทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีว
ทิ้งโลีกไปแห่งเลยดง
ชีวิตเราจะได้เปรมปร
บำเพ็ญทุกข กิริยา
ี ความสุขโชคด
ครั้นแก่จนหนึ่งร้อยร่องรอยสุดสมเวทนีา
ี จะเป็นของเรา ความสุขโชคด จะเป็นของเรา
และแล้วจึงได้รู้ว่า
ธรรมจารีสุขังเสติ
ไม่ใช่หนทางสู่
อัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน หลวงตาเห็นคลิปข่าวอันหนึ่ง เป็นการ รณรงค์เชิญชวน และก็ สร้างให้คนมีความหวัง มีความหวังว่าอาชีพ ต่อไปนี้ที่เป็นผิดกฎหมายจะให้เป็นอาชีพที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกคน สามารถประกอบอาชีพได้ถ้ามีความประสงค์ว่าอย่างนั้นล่ะ อาชีพอะไรเอ่ย อาชีพโสเภณี อาชีพโสเภณี มีบุคคลบางกลุ่ม รณรงค์อยากจะให้มีการค้าประเวณีถูกต้องตามกฎหมาย จริงๆการค้าประเวณีมันก็เป็นสิ่งไม่ดีแล้วล่ะแต่ว่า มันก็มีอยู่ดาดดื่นไม่สามารถที่จะปราบได้ คนเราก็ ทำไปในลักษณะต่างๆ หลายแบบหลายอย่าง ถ้ามาพูดถึงเรื่องพระพุทธศาสนานี่ อาชีพนี้การกระทำแบบนี้ ผิดธรรมผิดวินัยไหมผิดเลยทีเดียวล่ะ <laughs> ผิดเลยบาปมากไหมก็คงจะบาปมากทีเดียว แต่ว่า โสเภณีในทางพระพุทธศาสนา เป็นคนละแบบคนละอย่างกับในปัจจุบัน ในสมัยพระพุทธเจ้านี่แตกต่างกับในสมัยปัจจุบันมาก แตกต่างอย่างไรโสเภณีบรรลุธรรมนี่มีเยอะเลยนะที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาส่งเสริม ช่วยสนับสนุนพระพุทธศาสนาให้พระพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรือง มีมากมายเยอะแยะเลย หลวงตาจะเล่าให้ฟังโดยย่อๆก็แล้วกันตามสมควรแก่เวลา เพราะว่าแต่ละคลิปที่ทำกล่าวธรรมะ ให้สาธุชนทั้งหลายได้ฟังก็ จะทำประมาณ 10-15 นาที เมืองที่มีความโดดเด่นเรื่องโสเภณีและก็เป็นเมืองที่มีความคิดก้าวหน้า ก็คือแคว้นวัชชี แคว้นวัชชี แคว้นวัชชีนี่มีเมืองหลวงชื่อเมืองไผ่สาลี เป็นแคว้นที่ปกครองสมัยใหม่ว่าอย่างนั้นเถอะเป็นปกครองแบบระบบสาธารณรัฐนะ กษัตริย์หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนการปกครองมีการเลือกตั้ง ปกครองด้วยระบบสามัคคีธรรมมีความสมัครสมานสามัคคีกันมาก ก็อยากจะสร้างเศรษฐกิจนะให้เกิดขึ้นกับเมืองตัวเอง พระราชาผู้ปกครองในเมืองก็เลยคิดว่าเราน่าจะ มีการคัดเลือกหญิงงามเมืองหรือนัครโสเภณีนี่ขึ้นมาเพื่อที่จะดึงดูดเจ้าชายเมืองต่างๆกษัตริย์เมืองต่างๆ มาเที่ยว ที่เมืองเรา ก็เลยมีการคัดเลือกหญิงงามทั้งหลายที่มีรูปร่างสวยงาม มี ศิลปะทางด้านการขับร้องการเล่นดนตรีการเอาอกเอาใจดูแล service ดีบริการดีเรียกว่าใครจะมาเป็นหญิงงามเมืองหญิงนครโสเภณีนี่ก็ คนงามทั้งหลายก็มาสมัครกันจำนวนมากเลย มาสมัครเป็นจำนวนมากก็คัดได้ นางงามชื่อว่านางอัมพปาลีนางอัมพปาลีนี่งามมากงามที่สุดในเมืองนั่นแหละ และก็มีคุณลักษณะพิเศษโดดเด่นคือสามารถที่จะ entertain บรรดาแขกเหรื่อทั้งหลายได้อย่างดีก็ได้รับแต่งตั้งให้จากพระราชาให้เป็นนครโสเภณีเห็นไหม คนที่จะเป็นโสเภณีในสมัยก่อนเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นได้ง่ายๆต้องได้รับการแต่งตั้ง จากพระราชาในเมืองนั้นๆให้ดำรงตำแหน่ง แล้วก็มีคฤหาสน์มีรางวัลมีคฤหาสน์ให้อย่างดีเลย นะ เพื่อต้อนรับกษัตริย์เจ้าชายทั้งหลายเศรษฐีคหบดีทั้งหลายเมืองต่างๆที่จะมาเที่ยว นางอัมพปาลีนี่ก็มีแขกเป็นจำนวนมากเลยคนที่มาเที่ยวก็จะเป็นคนมีเงินนะ เพราะว่าค่าตัวแพงค่าตัวถึง500กหาปณะนะคิดดู500กหาปณะหลักแสนขึ้นไป ถึงจะมีเงินที่จะมาเชยชุมกับนางได้ คืนละ500กหาปณะนะคิดดูมากมายคืนละแสนคืนละแสนต้องเป็นเจ้าชายหรือกษัตริย์หรือคหบดีเศรษฐีเท่านั้นถึงจะมีโอกาสได้มารับ entertain จากนางอัมพปาลี ในบรรดาแขกเหรื่อเหล่านั้นก็มี กษัตริย์องค์หนึ่งชื่อว่าพระเจ้าพิมพิสาร นะชื่อคุ้นหูใช่ไหมพระเจ้าพิมพิสารก็มาติดนางอัมพปาลีด้วย นะ มาใช้บริการอยู่เป็นประจำนำเงินนำทองต่างๆมาให้เมือง ไผ่สาลีเมืองวัดชีแคว้นวัดชีนี่เป็นจำนวนมากก็เมืองวัดชีก็เลยเจริญรุ่งเรือง เพราะมีพ่อค้าขหบดีมาเที่ยว หญิงงามเมืองหรือนัครโสเพณีเป็นจำนวนมากเพราะว่าเมื่อนางอัมพปาลีเป็นหัวหน้าแล้วก็มีคณะที่จะคอยให้ความบันเทิงให้ความเริงรมกับแขกเหรื่อต่างๆนี่มากมายนะ นางอัมพปาลีนี่ก็เผลอไผลก็ ตั้งท้องขึ้นมา ก็เอาลูก คลอดลูกออกมาแล้วปกติหญิงงามเมืองนครโสเพณีหญิงโสเพณีนี่ก็จะไม่เลี้ยงบุตรชายไว้ ก็ จะฆ่าทิ้งนั่นแหละพระเจ้าพิมพิสารก็ขอเอาไปเลี้ยงเพราะเป็นลูกของพระเจ้าพิมพิสาร ก็ไปเลี้ยงมีชื่อว่าท่านวิมละ นี่ต่อมาก็ได้บวชในพระพุทธศาสนา เป็นหนึ่งในสหายของท่านยสะ ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วก็มาโปรดนางอัมพปาลีนี่ ผู้เป็นแม่เนี่ยจนได้บรรลุธรรมเช่นเดียวกัน นางอัมพปาลีนี่ได้ถวายสวนมะม่วงของตัวเองนี่แก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยครั้งหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เสด็จเมืองกุสินารา และก็พวกเจ้าวัชชีนี่ ก็ไปพบนางอัมพปาลีระหว่างทาง ตอนนั้นนางอัมพปาลีนิมนต์พระพุทธเจ้าไปฉันที่สวนมะม่วง พวกวัชชีก็กษัตริย์วัชชีว่าโอ้ให้เราเถอะ ภัตตาหารที่จะถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากิจนิมนต์ครั้งนี้ขอซื้อเถอะ นางอัมพปาลีไม่ยอมขายกิจนิมนต์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บอกว่าจะถวายเองงั้นเราให้รางวัลเพิ่มขึ้นอีกให้รถม้าให้รถม้ารถอะไรต่างๆเครื่องทองเครื่องเพชรนางก็ไม่เอาไม่ยอมเอา พวกกษัตริย์ลิชวีก็ยอมแพ้ แล้วเอา นางอัมพปาลีก็ได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ถวายสวนมะม่วง แล้วก็เลยได้เป็นวัดเป็นที่ประทับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าอัมพปาลีวัน เนี่ยเรียกว่า คนดังหญิงโสเภณีคนดังในพระพุทธศาสนาเห็นไหมได้บรรลุธรรม เพราะฟังธรรมจากลูกชายพระลูกชายคือพระวิมละ จนได้บรรลุธรรมฟังธรรมแล้วก็ได้พิจารณาสังขารร่างกายตัวเองว่าเป็นของไม่เที่ยงมีความเสื่อมเป็นธรรมดาถึงจะงาม แต่มันก็งอมลงนะงอมลงเสื่อมโทรมไปพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วก็เกิดความเข้าใจเกิดวิปัสสนาเห็นแจ้งแทงตลอดว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันไม่เที่ยงรูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยง สัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยงสังขาราอนิจจาสังขารไม่เที่ยง วิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของสังขารร่างกายเห็นไหม ว่าหญิงโสเภณีในสมัยครั้งพุทธกาลนี่ ผู้ที่จะเป็นต้องมี เพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติต่างๆไม่ใช่งามอย่างเดียวหน้าตาอย่างเดียวไม่ใช่ต้องกิริยามารยาทนะมีความสามารถพิเศษขับร้องดนตรี จะกีฬาด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เนี่ยอย่างดูนางอัมพปาลีนี่เป็นตัวอย่าง พระเจ้าพิมพิสารนี่เห็นแคว้นวัชชีเขาจะเจริญรุ่งเรือง ก็เลยเอาเป็นต้นแบบบ้างก็มาคัดเลือกหญิงงามเหมือนกัน หญิงงามคนไหนอยากจะเป็นหญิงโสเภณีประจำเมืองเอามาสมัคร มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะ หน้าตาสะสวยงดงามรูปร่างสวดทรงองค์เอวได้สัดได้ส่วนมีความสามารถเล่นดนตรีร้องรำทำเพลง entertain แขกทั้งหลายได้นะ อยากจะให้เศรษฐกิจในเมืองมคธเมืองราชคฤห์นี่มันดีก็เลยคัดเลือกได้ หญิงงามเมืองคนนี้ที่คัดเลือกคือนางสารวดีนะสารวตี นางสารวตีนี่สวยงามอีก สวยงามมากกว่านางอัมพปาลีอีกใครจะมาเชยชนกับนางสารวตีนี่ต้อง เสียเงินถึง 1,000 กหาปณะ 1,000 กหาปณะเอ้าประมาณการก็ประมาณเป็นล้านนะเอ้าเป็นล้านเลยทีนี้ 1,000 กหาปณะ ใครจะมาเชยชมแค่คืนเดียวนี่ต้องระดับเศรษฐีมหาเศรษฐีถึงจะมีโอกาสได้เชยชม เรียกว่านางสารวตีมีความงามมากเก่งกว่านางอัมพปาลี หลายร้อยเท่านะจึงมีแขกเรือมาใช้บริการมากมายเยอะแยะเลย ในจำนวนนั้นก็มีก็พระเจ้าพิมพิสารนี่แหละนะผู้เป็นองค์คัดเลือกนี่แหละ ก็เป็นแขกพิเศษของนางสารวตีด้วย นางสารวตีนี่ได้ตั้งท้องขึ้นมา ได้ตั้งท้องแล้วก็ได้คลอดลูกเป็นชายนะปกติหญิงโสเภณีจะไม่เลี้ยงลูกชายเพราะว่าไม่สามารถที่จะสืบต่ออาชีพของแม่ได้เอาไปทิ้งไว้หน้าพระราชวังของพระเจ้าพิมพิสาร วันนั้นเจ้าชายอภัยกุมารนี่ พร้อมด้วยบริวารนี่ ออกเดินเล่นออกเดินเล่นตามถนนหนทาง เดินมาก็มาเจอกับฝูงกาเอ๊ะฝูงกาทำไมมันกำลังห้อมล้อมอะไรนี่ ก็ให้บริวารไปดูก็เห็นว่าเป็นเด็กทารกคนหนึ่งนะก็ไปดูโอ้ ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าชีวโกอ้าวมีชีวิตอยู่นะก็เลยรับมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม เพราะความที่เปล่งอุทานว่าชีวโกก็เลยตั้งชื่อว่า ชีวกกุมาร กุมารน้อยก็เลี้ยงเจริญเติบโตขึ้นมาเนี่ยเป็นลูกหญิงโสเภณีเหมือนกันนะ ลูกนางสารวตี นะกับพระเจ้าพิมพิสาร เลี้ยงดูจนเจริญเติบโตขึ้นมาเนี่ยเป็นเด็กน้อยเนี่ยเด็กทั้งหลายก็พากันล้อเลียนว่าลูกไม่มีพ่อไม่มีแม่ ก็ร้องห่มร้องไห้ไปหา พระ อภัยกุมารอภัยกุมารอันนี้แหละพ่อนี่แหละเป็นพ่อ แล้วแม่ล่ะแม่ก็นางนมไม่ใช่แม่ต้องมีคนเดียวเนี่ย ก็ อยู่ไม่ได้เพราะว่าถูกล้อเลียนถูกบูลลี่ว่าไม่มีพ่อไม่มีแม่ พอเป็นหนุ่มขึ้นมาหน่อยก็ขอพ่อบุญธรรมเนี่ยจะไปเรียนหนังสือโน่นแหละมุ่งหน้าไปทางตากศิลา ก็ได้ไปเรียนวิชาแพทย์นะเป็นวิชาที่ คนอื่นเขาเรียนวิชาการรบนะแต่ชีวกนี่เรียนทางด้านการแพทย์เป็นหมอยา เรียนหลายปีนะจนไปถามอาจารย์คือตอนไปเรียนนี่ก็ไม่มีค่าเรียนนะ คือไม่ได้เอาเงินเอาทองไปค่าเรียนเนี่ยสูงมากก็ไปบอกอาจารย์ไม่มีเงิน ขอเรียนด้วยหน่อยเถอะเนี่ย จะขออยู่กับอาจารย์ด้วยจะปฏิบัติวัตถากทุกอย่างนะ ชีวกก็เป็นเด็กดีเป็นนักเรียนที่ดีเป็นลูกศิษย์ที่ดีก็ปฏิบัติดูแลอาจารย์อาจารย์ก็ไม่เอาเงินเอาทอง พอเรียนเป็นเวลาหลายปีแล้วก็ถามอาจารย์ว่า อาจารย์จะจบหลักสูตรเมื่อไหร่เนี่ยอยากกลับบ้านแล้วอยากกลับบ้านแล้ว อาจารย์ก็บอกว่าเอ้า จะทดสอบก่อนถ้าจะกลับบ้านเอ้า ลองเดินไปนะนี่เดินไปนี่ในระยะ7 โยชน์นี่ไปหาดูต้นไม้ต้นไหนที่ใช้ทำยาไม่ได้ มีไปสำรวจดูให้แล้วก็มาหาอาจารย์ด้วยขุดมาด้วย ชีวกก็ไปเดินไประยะ7 โยชน์กลับมามือเปล่า หาอาจารย์บอกว่า อาจารย์ขอรับนะไปเดินดูแล้วในป่าในเขาไม่มีต้นไม้ต้นไหนเลยที่ใช้ทำยาไม่ได้เป็นยาหมดทุกต้นเลย อ่ะเธอเรียนจบแล้วนะเธอเรียนจบหลักสูตรแล้วกลับบ้านได้นะ กลับบ้านนะเพราะว่าจบหลักสูตรแล้วนี่ ได้ความรู้สูงสุดแล้วชีวกก็ เดินกลับทางบ้านกลับบ้านเดินด้วยการเดินนะด้วยการเดินอาจารย์ก็ห่อข้าวให้นิดหน่อย เอาห่อข้าวหมดทำยังไงก็ใช้วิชารักษาที่รักษาโรค แลกข้าวกินก็น่าจะได้ หมอชีวกก็เดินทางไปกล่าวกันว่าไปรักษาเศรษฐีท่านหนึ่ง ระหว่างทางข้าวมันหมดแล้วรักษาเศรษฐีเศรษฐีนี่เนี่ยปวดหัวมาเป็นเวลา7 ปีแล้ว เป็นเวลา7 ปีหมอชีวกก็ไปรักษาด้วยวิธีการผ่าตัดนะผ่าตัดเอาหนอนในสมองนะออกนะผ่าตัดเอาหนอนที่มันเจาะสมองนะออก นะหายเศรษฐีนี่ปลื้มปิติยินดีดีใจมาก ให้มอบรางวัลมอบทรัพย์ให้หมอชีวกเป็นจำนวนมาก เนี่ยหมอชีวกก็รอดนะชื่อเสียงก็โด่งดังไปด้วยทีเนี้ยชื่อเสียงไปโด่งดังแล้วก็ไปรักษาพระราชาพระเจ้าจันทปัชโชต กลับไปบ้านก็ได้ไปรักษา พระเจ้าพิมพิสารนะพระเจ้าพิมพิสารก็คือพ่อของท่านนั่นแหละพระเจ้าพิมพิสารเป็นอะไรเนี่ยเลือดไหลออกจากทวารนะเปื้อนพระภูษาผู้คนทั้งหลายเนี่ยก็หัวเราะเยาะ พระราชามีประจำเดือน <laughs> มีรอบเดือน นะมีรอบเดือนนางสนมกำนันในล้อเลียนพระราชาก็ทรงอับอายก็ให้หมอชีวกมารักษาหมอชีวกก็เอายาทาให้หายนะเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าพิมพิสารมาก และก็หมอชีวกนี่ได้รักษาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคราวที่พระเทวทัตนี่กิ้งก้อนหินลงจากเขาคิชกูฏสะเก็ดมันกระโดดมันกระเด็นมากระทบกับพระบาทของพระองค์ จนเลือดห่อนะแล้วหมอชีวกก็ใช้ยาเอายาทาให้พระองค์ก็หาย นี่เรียกว่าลูกโสเภณีเหมือนกันแต่ว่าเป็นผู้มีชื่อเสียงโด่งดังทางด้าน เป็นนายแพทย์นะและก็เป็นบุรพาจารย์ของแพทย์แผนไทย ใครเรียนแพทย์แผนไทยก็ต้องกราบต้องไหว้หมอชีวกโกมารภัจจ์ละ นี่แหละโสเภณีในทางพระพุทธศาสนาหลวงตาก็มาเล่าสู่ฟัง <laughs> นะเพื่อที่จะเป็นข้อคิดเตือนจิตเตือนใจว่า และก็เป็นความรู้ด้วยว่าโสเภณีในทางพระพุทธศาสนานี่ไม่ใช่คนที่ทำอาชีพทางด้านขายบริการอย่างเดียวแต่เป็นผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมเป็นผู้ค้ำจุนพระสัมมาสัมพระศาสนาของเรา ให้มีความเจริญให้มีความยั่งยืนสร้างถาวรวัตถุต่างๆไว้ในพระศาสนามากมายนะลองเปรียบเทียบดูกับในปัจจุบันนะว่าเป็นยังไงเป็นยังไงแล้วก็ลองพิจารณาดูแตกต่างกันขนาดไหนธรรมะสวัสดีเจริญพร